สวัสดีครับ ผม iAM ขอไข่จาก เกรทวอลล์ มอเตอร์ สาขาเพชรเกษมครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวหน้าจอเรือนไมล์ของ HAVAL H6 นะครับ ว่ามีการใช้งานอย่างไรบ้างครับ อ่าครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์หน้าจอไอคอนของตัวเรือนไมล์ของผู้ขับขี่ในรุ่น HAVAL H6 นะครับ จะบ่งบอกถึงสถานะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Trip A Trip B นะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับตัวการใช้พลังงานเชื้อเพลิงในการขับขี่ต่างๆนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับพลังงานการ ขาออกนะครับ หรือรอบเครื่องนะครับอ่าอันที่สองเป็น Trip A นะครับ มีสองทริปเนาะ trip A และ trip B ช่วยในการที่ทำให้ลูกค้านะครับ เก็บข้อมูลในการขับขี่จากจุดใดจุดหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็จะมีเกี่ยวกับการบอกถึงตัว แรงวัดลมยางนะครับ ทั้งสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกด้วยนะครับ รวมถึงระยะทางอุณหภูมินะครับ ตัวหล่อเย็นด้วยนะครับ รถเราสามารถ เเชื่อมต่อในการแสดงผล ของแอปพลิเคชันนะครับ ว่ารถเราวิ่งไประยะทางเท่าไหร่แล้วนะครับ รวมถึง การตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการกำหนดความเร็วนะครับ เราสามารถกดค่าได้ด้วยนะครับ โดยการเข้าที่ตัว กดปุ่มสัญลักษณ์โอเคค้างนะครับ แล้วก็เข้ามาดูนะครับ การตั้งค่านะครับ เราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะให้แจ้งเตือนในความเร็วเท่าไหร่นะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้ทางของรถ HAVAL H6 ของของรถของโชว์รูมเนี่ย เราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มันจะแสดงเป็นตัวเลขนะครับ เอ่อ เป็นสี เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็แจ้งเตือนนะครับ เบื้องต้นของตัวหน้าจอผู้ขับขี่ของตัว HAVAL H6 จะมีประมาณนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ การนำเสนอข้อมูลวิธีการใช้และการตั้งค่าของตัวเรือนไมล์ผู้ขับขี่ของเจ้า HAVAL H6 ตัวนี้นะครับ หากคุณลูกค้าต้องการข้อมูลหรือเทคนิคการใช้ต่างๆของตัว HAVAL H6 สามารถคอมเมนต์ได้ตามข้อความหรือคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวจะมีทาง iAM และผู้ดูแลนำเสนอให้นะครับ วันนี้ขอไข่ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ